สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกวงจร วงจรเครื่องกลึงนะครับผมวงจรเครื่องกลึง ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านด้วยกันนะครับได้ขอวงจรนี้มานะครับก็ขอมานานพอสมควรแล้วนะครับผมก็ได้รับปากว่าจะให้วงจรตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นวงจร control เครื่องกลึงนะครับผม เดี๋ยวเรา มาดู ชุดตัวอย่างที่ผมได้ทำการต่อไว้ก่อนนะครับชุดที่ผมได้ทำการต่อไว้ก่อนนี่ก็คือเป็นชุดที่เป็น ชุด control นะครับผมวงจร control วงจรควบคุมนะครับ แต่ว่าวงจรกำลังผมไม่ได้ไม่ได้เดินสายนะครับ สายก็จะเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นอันนี้เป็นชุดตัวอย่างเฉยๆ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาเขียนวงจรแจกนะครับผมนะครับสำหรับวงจรนี้นะครับ ผมก็จะมีตัว Magnetic Contactor นะครับด้วยกันสามตัวนะครับ นะครับก็จะมี Magnetic นะครับที่ควบคุมระบบเบรกนะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ Magnetic ของเราก็จะใช้อยู่ด้วยกันสามตัว แล้วผมมีตัวรีเลย์นะครับ อันนี้ผม ใช้รีเลย์ที่เป็นรีเลย์แบบแปดขานะครับ คอยสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพื่อมาทำการ interlock นะครับสวิตช์กดเปิดตัวนี้นะครับผมนะครับ อ่าเราก็จะมี สวิตช์ emergency นะครับสวิตช์ปุ่มฉุกเฉินนะครับ อ่าแล้วก็สวิตช์กดปิดนะครับอ่าสวิตช์กดเปิดนะครับแล้วก็มี limit switch นะครับ limit switch นะครับวงจรเครื่องกลึงนะครับก็จะมี limit switch อยู่ด้วยกันสามตัวนะครับ นี่ผมแยกนะครับ อ่าก็คือปกติก็จะมีอยู่ด้วยกันสามตัว อ่าก็มี limit switch นะครับระบบเบรกนะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมตัวอย่างนะครับอันนี้ ผมได้ทำการ on main breaker ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดนะครับผมทำการเปิด นี่ก็คือเท่ากับว่าเปิดวงจรไฟนะครับ อ่านี่นะครับ magnetic นะครับที่ ควบคุมเบรกอ่านะครับก็เป็นตัวสั่งงานด้วยนะครับผมนะครับก็จะทำงานค้างตอนนี้ magnetic เบรกทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็คือพร้อมที่จะจ่ายไฟนะครับ ให้กับ อ่า magnetic หมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับผม อ่าตัวนี้ก็คือ limit switch นะครับที่ควบคุมเบรกนะครับอ่า ผมทำการกดนะครับ limit switch ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ อ่า magnetic ของเราทำงานนะครับตัวนี้อันที่ผมแทนอ่ามอเตอร์หมุนซ้ายนะครับผมนะครับ อ่าแผ่นหล่อแหลมแสดงสถานะการทำงานนะครับติดขึ้นนะครับ อันนี้มือของผมนะครับผมได้ทำการกดค้างไว้นะครับกดค้างตัว limit switch ไว้นะครับ ระบบวงจรตัวนี้ก็คือเมื่อเราทำการกดเบรกนะครับ ทั้งๆที่ตัว มือเรายังกดอยู่หรือว่าคันโยกกดอยู่นะครับอันนี้ก็เท่ากับว่ามอเตอร์ของเราหมุนซ้ายอยู่นะครับเครื่องกลึงของเราทำงานอยู่นะครับหมุนซ้ายอยู่ เมื่อเราทำการกดเบรกนะครับ ทั้งๆที่นิ้วเรายังกดอยู่นะครับ กดเบรกนะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะตัดวงจรทันทีนะครับเมื่อเราทำการกดเบรกนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อเมื่อเราทำการกดเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะให้มอเตอร์ของเรานะครับหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้เราจะกดหมุนซ้ายเหมือนเดิม อันนี้นะครับก็ทำงาน ปล่อย นะครับ โดยปกติคันโยกของเครื่องกลึงนะครับชุดเครื่องกลึงก็คือคันโยกมันก็จะไป ดัน limit switch อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมนะครับก็ไปดัน limit switch นะครับ เมื่อเราจะจะหยุดการทำงานเราก็โยกคันโยกมาตรงกลางอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราโยกคันโยกมาตรงกลางก็จะตัดการทำงานนะครับ หรือ อย่างที่ผมบอกคือเราสามารถกดเบรก อ่านะครับกดเบรกก็คือตัดวงจรเลยนะครับแล้วก็สมมติว่าเราอยากจะหมุนขวาเราก็มา คันโยกนะครับ ไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับนี่นะครับ อันนี้เท่ากับว่า magnetic ของเราหมุนขวานะครับสั่งให้มอเตอร์หมุนขวาอยู่นะครับไฟหลอดแลมสีขาวทำงานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อเราเหยียบเบรก ก็จะตัดวงจรไฟนะครับ นี่นะครับ หรือเราโยกคันโยกมาตรงกลาง นะครับ ก็จะตัดวงจรไฟเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมสำหรับวงจร ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็จะมารับชมวงจรนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้นะครับก็จะ เขียนวงจรให้เข้าใจง่ายแบบง่ายๆนะครับผม สำหรับวงจรชุดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปควบคุมมอเตอร์เครื่องกลึงนะครับที่เป็น ระบบไฟหนึ่งเฟสหรือระบบไฟสามเฟสก็ได้นะครับก็คือแล้วแต่เราจะเอา วายสายวงจรกำลังนะครับวงจรกำลังก็คือแล้วแต่เราวายสายว่าเราจะใช้กับตัวมอเตอร์หนึ่งเฟสหรือมอเตอร์สามเฟส ชุด control ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งมอเตอร์หนึ่งเฟสและสามเฟสนะครับสำหรับวงจรชุดนี้ ก็คืออย่างที่ว่าก็คือแล้วแต่เราจะไป วายสายวงจรกำลังเอานะครับว่าเราจะใช้เป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสหรือมอเตอร์สามเฟสนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มด้วยเส้นลายนะครับผมนะครับ อันนี้ผม กำหนดว่าเราใช้เป็น คอยของ magnetic นะครับเป็นคอย ร้อยสองร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับเป็นคอยสองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นคอยสามร้อยแปดสิบนะครับเพื่อนๆก็ เอาไฟเข้าก็เดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมกำหนดเส้นไฟนะครับเส้นลายนะครับผม อันนี้ก็คือเส้นลายของเรานะครับ เราก็จะไป เส้นไฟนะครับ ไฟที่จ่ายเข้ามานะครับ เราก็จะ มาต่อเข้าสวิตช์ Emergency นะครับสวิตช์ปุ่มฉุกเฉินนะครับ ตัดวงจรไฟทั้งหมดนะครับที่เป็นชุด control นะครับผม Contact เอ็น ซี นะครับ หรือว่าเราจะเรียกกันว่าสวิตช์หัวเห็ดนะครับผม นะครับ นี่ผมกำหนดเป็น สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ Contact เอ็น ซี นะครับ อ่าแล้วก็ ขาออกนะครับจากสวิตช์นะครับ ปุ่มฉุกเฉินนะครับเราก็จะมาจ่ายเข้า field control นะครับ อ่าจ่ายเข้า field control อ่าตัวนี้ก็คือฟิลนะครับ อ่า field control นะครับ อ่าพอ field control นะครับ เราก็จะไปจ่ายเข้า overload นะครับ ป้องกันมอเตอร์ของเรานะครับเมื่อกินกระแสเกินนะครับผมเกินกำหนดที่เราตั้งค่า นะครับตั้งค่าไว้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ อ่า overload นะครับของ เค สอง นะครับ อ่า เค สอง นะครับผมของ เค สอง อ่า เค สอง ก็คือ magnetic ตัวที่สองนะครับผมนะครับ ในขาเข้าก็คือหมายเลขเก้าสิบห้านะครับตัวนี้ ขาออกก็คือหมายเลขเก้าสิบหกนะครับ อ่าจาก overload นะครับ จาก overload ก็ออกจากหมายเลขเก้าสิบหก อ่าเราก็จะไปเข้า สวิตช์นะครับ สวิตช์กดปิดสีแดงนะครับผม อ่าสวิตช์กดปิดสีแดง อ่าตัวนี้ผมอ่าตัวนี้ผมแทนเป็น เอส หนึ่ง นะครับผม เอส หนึ่ง อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอส สอง นะครับ อ่านี่ก็คือสวิตช์กดปิดนะครับผมนะครับสวิตช์กดปิด นี่ปิดนะครับ จากสวิตช์กดปิดก็ จ่ายเข้านะครับสวิตช์กดเปิด Contact เอ็น ซี นะครับสวิตช์กดเปิด ก็คือสีเขียวเมื่อกี้นะครับผมนะครับ นี่ก็จะเป็น เอส สาม นะครับ ในสวิตช์กดเปิดนะครับผม จากสวิตช์กดเปิดนะครับ เราก็จะไปจ่ายเข้า ตัวคอยของรีเลย์ก่อนนะครับ คอยของรีเลย์อันนี้ผมใช้ รีเลย์แบบแปดขาอ่ะอันนี้ผมกำหนดหมายเลขเลยแล้วกันนะครับ ชุดคอยก็จะมีหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสองนะครับ ซ็อกเก็ตก็คือมีแปดช่องนะครับก็จะมีเป็นชุดคอยก็คือหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสอง อ่าหมายเลขหมายเลขเจ็ดก็เป็น อ่า อันนี้เป็นเส้นไฟนะครับ หมายเลขสองนะครับ อันนี้เรากำหนดว่าเป็น คอยสองร้อยยี่สิบนะครับ นี่ก็จะเป็น neutral นะครับผมอ่าเดี๋ยว neutral ผมก็ อ่าตรงนี้เป็น neutral นะครับอันนี้ก็คือ รีเลย์นะครับรีเลย์ผมกำหนดเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับจากสวิตช์กดปิดนะครับเรา พ่วงจากสวิตช์กดปิดนะครับ พ่วงออกมานะครับผม เพื่อมาทำการ interlock นะครับผมนะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็คือเข้า contact นะครับ contact เอ็น โอ ของตัวรีเลย์เองนะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเลขแปดนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็น common นะครับผมแล้วก็ เอ็น โอ ก็ หมายเลขหกนะครับ นี่ก็คือรีเลย์ ในคอน contact ของ อาร์ หนึ่ง นะครับผม contact ของ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ มาทำการ เข้าคอยนะครับจ่ายเข้าคอยของตัวรีเลย์เองนะครับเพื่อทำการ interlock นะครับ ต่อมานะครับเราก็พ่วงจากสวิตช์นะครับสวิตช์กดเปิดนะครับผมนะครับอ่าก็คือตรงนี้นะครับขาออกสวิตช์กดเปิดหรือตรงคอย อาร์ หนึ่ง นะครับ อ่าเราจะพ่วงจากตรงจุดนี้ก็ได้สวิตช์กดเปิดก็ได้นะครับหรือว่าตรง อ่าตรงที่เราไปจ่ายเข้าคอยของ R ของรีเลย์ก็ได้นะครับอ่าก็คือเส้นนี้นะครับเส้นเดียวกัน นี้ผมก็จะพ่วงจากตรงจุดนี้มาเลยนะครับ อ่าพ่วงออกมานะครับ อ่าแล้วเราก็จะมา จ่ายเข้านะครับ อ่า limit switch นะครับผม limit switch นี้ผมจะเขียนให้เพื่อนๆดูเข้าใจง่ายนิดหนึ่งนะครับก็คือ มันจะมี อ่า common นะครับ limit switch นะครับมีจะมี common แล้วก็มี อ่า เอ็น โอ เอ็น ซี อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนก่อนแป๊บนึงแล้วก็อธิบายนะครับ นี้ผมกำหนดให้เป็น เอส สี่ นะครับผมนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ limit switch นะครับตัวนี้นะครับ limit switch limit switch นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ common นะครับ common จุด common นะครับผมกำหนดให้เป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดแล้วก็ contact เอ็น ซี ที่เชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะครับตรงจุดนี้ก็คือ หมาย หมายเลขสิบสอง นะครับแล้วก็ contact ที่เป็น เอ็น โอ ก็คือหมายเลขสิบสามนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือหมายเลขสิบสาม นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ common นะครับ แล้วก็ contact เอ็น ซี ก็คือหมายเลขสิบสองแล้วก็ contact เอ็น โอ ก็คือหมายเลขสิบสามนะครับ อ่า contact ออกจากอันนี้ก็เป็นขาเข้าสิบเอ็ดนะครับ common แล้วก็ออกจากหมายเลขสิบสอง contact เอ็น ซี นะครับ contact เอ็น ซี อ่าไปจ่ายเข้านะครับ contact ช่วยนะครับของ เค หนึ่ง นะครับ contact ช่วย เอ็น โอ นะครับ นี้เป็นหมายเลขสิบสี่เข้าหมายเลขสิบสี่แล้วก็ ออกหมายเลขสิบสามนะครับ นี่ก็คือ contact ช่วยของ เค หนึ่ง นะครับผม เค หนึ่ง แล้วก็ขาออกจากหมายเลขสิบสาม อ่าก็เข้าคอยนะครับของ Magnetic เค หนึ่ง นะครับ อ่าตัวนี้ก็คือ เอ หนึ่ง แล้วก็อีกด้านก็คือเป็น neutral นะครับ เอ สอง อ่ะอันนี้เราลากมานี่เลยนะครับ neutral อ่าต่อมานะครับผม เราจะพ่วงนะครับเราจะพ่วงจาก สิบเอ็ดนะครับจากสวิตช์ เอส สี่ นะครับ อ่าก็คือเส้นนี้นะครับเส้นนี้เส้นเดียวกันอ่าแต่ว่าเราก็จะพ่วงจากตรง อ่า common นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับอ่ามันก็จะได้ต่อเนื่องกันเลยนะครับเราจะพ่วงออกจากจุดนี้นะครับ จากหมายเลขสิบเอ็ด common นะครับ พ่วงออกมานะครับ แล้วก็มาทำการจ่ายเข้านะครับ limit switch อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่ก็เป็น limit switch นะครับตัวนี้ ผมกำหนดให้เป็น เอส ห้า นะครับผม เอส ห้า อ่าตรงจุดนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆสังเกตดูก็คือจะเป็น Contact เอ็น ซี นี้จะเป็นหมายเลข สิบสอง นะครับตรงนี้ นะครับ Common Common จะกลับกันมาอยู่ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ Contact เอ็น โอ นะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะครับ อันนี้เรามาจ่ายเข้า Common ก่อนนะครับหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ ตรงจุดนี้ แต่พอมาเข้าสวิตช์ เอส ห้า นะครับ limit switch เอส ห้า นะครับ เราจะมาจ่ายเข้า สิบสอง ก่อนนะครับ อ่าหมายเลข สิบสอง แล้วก็ อ่า Common ก็จะอีกเป็นขาออกนะครับ อ่าขาออกนะครับ จากหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ Common นะครับ อ่าเราก็จะมาจ่ายเข้า นะครับ limit switch ตัวที่สามนะครับ อ่า limit switch ตัวที่สาม อันนี้ก็จะเป็น เอส หก นะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น Contact เอ็น ซี นะครับ หมายเลข สิบสอง นะครับ จาก สิบเอ็ด นะครับ เอส ห้า มาเข้า เอ็น ซี หมายเลข สิบสอง นะครับ แล้วก็ขาออกก็จะเป็นหมายเลข สิบเอ็ด Common นะครับ ตรงนี้ ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้นะครับ เราก็จะไปจ่ายเข้านะครับ ขาออกจากหมายเลข สิบเอ็ด ก็ไปจ่ายเข้าคอยของ เค หนึ่ง นะครับ ก็คือมาจ่ายเข้าคอยของ เค หนึ่ง อ่านี่นะครับ อ่าก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม อ่าต่อมา อ่าเราจะต่อจาก Contact เอ็น โอ ของ เอส หก ก่อนนะครับ อ่านี่ก็คือ Contact เอ็น โอ ก็คือหมายเลข สิบสาม นะครับเมื่อกี้นะครับ อ่าเราก็ต่อ ออกจาก Contact เอ็น โอ นะครับ ของหมายเลข สิบสาม ของ เอส หก นะครับผม นะครับ มาจ่ายเข้า Contact ช่วยนะครับของ เค สอง เอ็น ซี นะครับผม อ่าอันนี้ก็คือ Contact ช่วยนะครับ เค สอง นะครับตัวนี้ อ่า Contact เอ็น ซี นะครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลข สามสิบสอง นี่หมายเลข สามสิบเอ็ด นะครับ อ่าขาออกจากหมายเลข สามสิบเอ็ด นะครับ Contact เอ็น ซี นะครับ เค สอง อ่าเราก็จะมาจ่ายเข้าคอยของ Magnetic นะครับ เค สาม นะครับ อืมนี่ก็ เอ หนึ่ง นะครับ ด้านก็เป็น เอ สอง นะครับ อ่าก็เป็น neutral นะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็ ขาออกนะครับจากสวิตช์ เอส ห้า นะครับ อ่า limit switch เอส ห้า นะครับตัวนี้นะครับที่ออกจาก Contact เอ็น โอ นะครับหมายเลขสิบสามนะครับ ออกมานะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้า Contact ช่วยนะครับ N เอ็น ซี นะครับ Contact ช่วย เอ็น ซี ของ เค สาม นะครับ Contact ช่วย เอ็น ซี ของ เค สาม อันนี้ก็ หมายเลขสามสิบสองแล้วก็สามสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขาออกจากหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ Contact ช่วย เค สาม ก็มาเข้าคอยนะครับของ Magnetic เค สอง นะครับ อ่าเป็นวงจรป้องกันไม่ให้ อ่า K ไม่ให้ เค สอง กับ เค สาม ทำงานพร้อมกันนะครับไม่ให้มอเตอร์ นะครับที่กำลังหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับมา อ่าชนกันนะครับเฟสมาชนกัน นี่ก็เป็น เอ หนึ่ง นะครับนี่ก็เป็น เอ สอง อ่ะนี่นะครับ ก็ อ่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเป็นการเสร็จเรียบร้อยอ่าเพื่อนๆก็ค่อยๆดูนะครับวงจร นะครับตามหมายเลขที่ผมเขียนไว้นะครับ อ่านะครับ limit switch นะครับ หมายเลข สิบเอ็ดก็คือ common นะครับสิบสอง เอ็น ซี สิบสามนะครับ contact เอ็น โอ นะครับ อันนี้นะครับ สังเกตดูก็คือผมก็เขียนหมายเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วงจรก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้เป็นวงจรนะครับ เดี๋ยวผมเขียนวงจรกำลังให้เพื่อนๆรับชมด้วยแล้วกันนะครับวงจรกำลังผมจะโดยปกติแล้วส่วนมากก็เครื่องกลึงของเราก็จะเป็นมอเตอร์ระบบสามเฟสอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือวงจรชุด control ชุดควบคุมนะครับ ชุดควบคุม วงจรกำลังนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ copy เอานะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูวงจร กำลังนะครับ ในผมแทนมอเตอร์สามเฟสนะครับ ก็กำหนด แอล หนึ่ง นะครับผมเอาเป็นเข้าเป็น main breaker เลยแล้วกันนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ อ่า แอล สาม นะครับ อันนี้ก็คือเบรกเกอร์นะครับ จาก main breaker นะครับก็จะไปเข้า แม่ จากเบรกเกอร์นะครับก็จะไปเข้า contact magnetic นะครับ เค หนึ่ง อันนี้ก็เป็นคอยอันนี้เป็น contact ของ magnetic เค หนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นคอยนะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ ที่ออกจาก magnetic เค หนึ่ง นะครับ ก็จะไปจ่ายเข้า magnetic เค สอง ผมจะเรียงมาทางด้านนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น contact ของ magnetic เค สอง นะครับ magnetic เค สอง ของเราก็คือ จะมีตัว overload นะครับ มี overload นะครับป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับ นี่นะครับเส้นไฟนะครับที่ออกจาก magnetic นี้เป็น เค สอง นะครับผม เค สอง แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง ก็ไปเข้า แอล หนึ่ง เลยนะครับ แอล สอง นะครับอันนี้ก็ เรียงลำดับตามเฟสเลยนะครับผม แอล สาม อ่ะนี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเข้ามอเตอร์นะครับผมอันนี้ผมแทนมอเตอร์ มอเตอร์ของเรามอเตอร์สามเฟสนะครับ แล้วก็ magnetic นะครับ เค สาม นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ เค สาม ครับ เค สาม อ่าแล้วก็ เค สี่ ด้วยแล้วกันนะครับ เราจะได้โยง เส้นสายไฟทีเดียวนะครับ Overload เราก็จะใช้ ขอโทษทีครับอันนี้เราครบแล้วนะครับผมนะครับ magnetic ของเราสามตัว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ขาทิ้งนะครับผม นะครับก็จะมี magnetic เค หนึ่ง เค สอง เค สาม อ่าของเราครบแล้วนะครับ อันนี้ก็ อ่า magnetic เค สอง กับ เค สาม นี่ก็คือจะเป็นวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์แล้วนะครับผมนะครับ อ่าดังนั้นก็ จากเฟสที่หนึ่งนะครับจากเฟสที่หนึ่ง นะครับ magnetic เค สอง นะครับ อ่าเราก็จะมาพ่วงอ่าผมใช้เป็นสีน้ำเงินนิดนึงนะครับ อ่า แอล หนึ่ง ก็เข้า แอล หนึ่ง นะครับผม นะครับจาก เค สอง มา เค สาม แล้วก็ แอล สอง นะครับ แอล สอง จาก เค สอง นะครับผมจะมาจ่ายเข้า แอล สาม นะครับ แอล สาม นี่นะครับ จาก contact ที่สองนะครับผมมาจ่ายเข้า แอล สาม contact ที่สามของ เค สาม นะครับ อันนี้ก็คือจะสลับเฟสกันแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ แอล สาม นะครับตรงจุดนี้ แอล สาม ของ เค สอง นะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้า เค สาม ก็คือ แอล สอง นะครับ อ่านี่ก็คือเท่ากับว่าเราสลับ เฟสที่สองกับเฟสที่สามนะครับก็คือสลับกันนะครับเฟสแรกก็เข้า อ่าเฟสที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เฟสที่สองกับเฟสที่สามคือเราก็สลับกันระหว่าง เค สอง กับ เค สาม นะครับ ขาออกจาก เค สาม นะครับขาออกจาก เค สาม ก็ เรียงลำดับเฟสปกตินะครับ จาก แอล หนึ่ง ก็ เข้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ จาก contact ที่สองก็เข้า สองนะครับจาก contact ที่สามนะครับก็เข้า สามนะครับ อันนี้ก็คือเรา เข้าพ่วงก่อนเข้า overload นะครับผมพ่วง ก่อนเข้า overload นะครับอันนี้ก็คือสลับเฟสกันเรียบร้อยนะครับ อ่านี่นะครับก็คือ วงจรกำลังนะครับของ อ่า ชุดนะครับชุดควบคุมชุด control มอเตอร์เครื่องกลึงนะครับก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็ เอาวงจรมาแจกเพื่อนๆนะครับผมนะครับ โดยปกติอย่างที่ผม บอกไว้นะครับวงจรชุดนี้ก็คือ สามารถจำหน่ายได้นะครับผมนะครับมีคนเอามาจำหน่ายอยู่นะครับ นะครับเฉพาะวงจรอย่างเดียวก็พันกว่าบาทนะครับผมนะครับยังไม่ได้ต่ออะไรเลยเฉพาะวงจรอย่างเดียวนะครับ อ่าก็พันกว่าบาทอันนี้ผมก็เอาวงจรมาแจก แจกฟรีเลยนะครับเอามาแจกเพื่อนๆเลยนะครับ